ครับวันนี้ผมพามาอัปเดตสำหรับเจ้า Honor นะครับผมนะฮะที่ IT City นะครับ นะฮะมีด้วยกัน 4 รุ่นตัวแรกเป็นตัว Magic 7 Pro นั่นเองนะฮะตัว flagship เขาเลยนะฮะ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีเขาเรียกว่า Ultrasonic สแกนลายนิ้วมือบนจอนั่นเอง นะครับ ใช้ชิปตัว Qualcomm Snapdragon นั่นเอง 8 Elite นะครับ รันอยู่ตัว Magic OS นะครับผม นะฮะแบตเตอรี่ 5,850 มิลลิแอมป์นะครับ นะฮะ รันอยู่บนตัว Android 15 ด้วยนะฮะ เรื่องสเปคไม่ต้องพูดเยอะนะฮะถือว่าแรงที่สุดในโลกแล้วฮะณปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ตัว Snapdragon 8 Elite นั่นเองนะฮะตัวแรกผ่านไปนะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัว X94 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเหมือนกันเนาะ ใช้เป็นตัวชิป Snapdragon เช่นกันนะครับ นะฮะจอ AMOLED เนาะ นะฮะ Snapdragon 8 เอ้ย6 Gen 1 ขออภัยนะครับผมนะฮะ Android 14 นะครับ Magic OS 8.0 นั่นเองนะครับ ขนาดหน้าจอ 6.7 เนาะ นะฮะ อึดถึกทนแน่นอนนะครับสำหรับ Honor เนาะการันตีแน่นอนนะครับ ถัดมาเลยนะครับเป็น X6B ขออนุญาตนิดนึงเป็น X6B นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขายดีด้วยของทาง Honor นะครับ ราคาไม่แรงนะฮะประหยัด งบประมาณนะฮะผม นะครับ นะครับเป็นตัว Android 14 นะครับ ตัว Helio G85 นั่นเอง ก็ถือว่า rate ราคานี้ใช้ได้ครับ นะฮะใช้งานทัชสกรีนไหลลื่นเนาะ ครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมนะฮะตัวนี้รุ่นไหนเอ่ยเดี๋ยวดูกันทีนึง นะฮะ พี่กดให้หน่อยโทษที นะครับ ตัวนี้เป็น X5B Plus นั่นเองนะครับผมนะฮะ Magic OS 8.0 Android 14 Helio G36 นั่นเอง RAM 4+4 นะฮะ เป็น X5B Plus นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ X5B ผมได้รีวิวไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นตัว Plus นะครับผมมาอัปเดตให้เพื่อนนะครับผม นะครับ สวยด้วยนะครับ Honor เนาะพรีเซนเตอร์เราก็เป็นพี่ก้องห้วยไร่นี่เองนะครับผม นะฮะ ที่ IT City นะฮะโลตัสหลักสี่ได้เลยนะครับผมนะฮะ สำหรับเจ้า Honor นะครับผมนะฮะอัปเดตล่าสุดเลย เดี๋ยวถ้ามีในเรื่องของตัวนาฬิกามีแท็บเล็ตแล้วฮะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนได้ดูอีกนะครับ นะฮะ เข้ามาได้เลยนะครับผมที่โลตัสหลักสี่นะครับนะฮะ IT City ครับ เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ